เบคะ คือ มิมอยากจะถามเรื่องของพิกหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ มิมมีสิทธิ์ถามเบทุกเรื่องอยู่แล้ว
คือ เบรู้จักกับพิกได้ยังไงอะคะ
ก็รู้จักตอนที่พิกเป็นแฟน เป็นแฟนกับเพื่อนเบอะ
เพื่อนของเบเป็นคนแนะนำ
ใช่จ้ะ
แล้วนานหรือยังคะ
อุ้ยนานแล้วนะเอ่อเป็นปีได้แล้วแหละ
เพื่อนของเบก็รักพิกมาเป็นปี ก็นานนะคะ แล้วเพื่อนของเบเนี่ยเขารักพิกมากไหมคะ
รักมากสิจ๊ะ เพื่อนเบคนนี้รักพิกมากเลย มันเนี่ยนะเป็นคนไม่เคยอยู่ติดบ้านมาก่อนเลยแต่เชื่อไหมตั้งแต่มันเจอกับพิกเนี่ยนะมันก็หายตัวออกจากกลุ่มไปเลยนะเอะอะก็จะไปอยู่กับพิกอย่างเดียวอะจนเพื่อนทุกคนเนี่ยด่ามันว่าเป็นลูกแก่ติดแม่ไปแล้วอะ
แสดงว่าเพื่อนของเบก็ไม่เจ้าชู้ใช่ไหมคะ
ไม่สิไม่เลยเพื่อนเบคนนี้ไม่เจ้าชู้มันเป็นคนดีจะตาย
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพื่อนของเบก็เป็นคนดีแล้วก็รักพิกมากด้วยอะ แต่ทำไมพอพิกท้องถึงกลับทิ้งลูก มิมฟังแล้ว มันก็แปลกๆนะคะ
มิม หมายถึงเรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
เบเป็นผู้ชาย เบก็น่าจะรู้ดีนะคะ ว่าเรื่องอะไรที่ผู้ชายรับไม่ได้
พี่เบ วันนี้พี่เบไปทำงานเหรอคะ
จ้ะ
พอดีเลยพิกนัดเพื่อนไว้เหมือนกันค่ะ
พิกนัดเพื่อนมาแถวไหนอะจ๊ะ วันนี้พี่ว่างนะ เดี๋ยวพี่ขับรถไปส่งก็ได้ พิกท้องอยู่ จะได้ไม่ต้องลำบาก
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เดี๋ยวพิกโทรให้เพื่อนมารับได้ งั้นเดี๋ยวพิกไปเอากระเป๋าก่อนนะคะ พิกนัดเพื่อนไว้สิบโมง
เอ่อถ้าอย่างนั้น เบขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น